ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ใบแก่ตันในชุดที่เราทำสารไปเรียบร้อยแล้วแต่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ยังมีฝนตกบ้างเป็นครั้งคราวนะครับทำให้ใบมันปริออกมานะครับโดยเฉพาะมูซันคิงใบมันปริไวมากนะครับเขาเรียกว่าใบทะลักออกมา ถ้าใบปริออกมาในปริมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะสามารถทำดอกหรือเป็นดอกได้หรือไม่นะครับเห็นไหมฮะก็จะมีฟอร์ม มีฟอร์มให้เห็นนะครับ
อืมครับ
อ่าอย่างจุดนี้นะครับเห็นไหมฮะ
โอ้
ก็ยังมีฟอร์มให้เห็นก็เป็นสัญญาณที่ที่ดีแต่ก็ยังไม่ ไม่พร้อมนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องก้าวเข้าสู่ในกระบวนการตากหน้าดินหรือกักโศกนะครับแบบไม่ต้องหนักจริงนะครับ
ครับ
แล้วค่อยมากระแทกน้ำให้ได้ดอกพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี เกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ในสวนของ สามพัน ไร่นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาผมนะครับเป็นมูซันคิงต้นใหญ่ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีมูซันคิงอีก หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นข้างในแล้วก็มีหมอนทองอีกนะครับ สองหมื่น กว่าต้นนะครับ มูซันคิงตอนนี้คราวที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปไปในเรื่องของการทำสารนะครับแล้วก็ มีเสียงบอกว่าเอ้ยในเรื่องของทุเรียนการทำมูซันคิงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องลงสารที่พื้นดินนะครับอันนี้ไม่ได้ว่านะครับความชำนาญของแต่ละพื้นที่นะครับสามารถทำได้ทำเฉพาะใบก็ได้ แต่ตรงนี้นะครับ ผมลงสาร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามลิตรต่อน้ำพันลิตรโดยพ่นข้างบนเป็นเรื่องปกตินะครับพ่นให้โชคเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะและเจียดนะครับและเจียดยาเจียดสารนะครับที่เราทำเนี่ยนะครับ มาพ่นรอบๆนะครับคำนวณให้ได้นะครับอยู่ที่ประมาณห้าลิตรนะครับต่อต้นนะครับเดินช้าๆนะครับคำนวณเอาประมาณการเอานะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะต้องมาตักแล้วลดได้ทั้งหมด ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ใบแก่ตันในชุดที่เราทำสารไปเรียบร้อยแล้วแต่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ยังมีฝนตกบ้างเป็นครั้งคราวนะครับทำให้ใบมันปริออกมานะครับโดยเฉพาะมูซันคิงใบมันปริไวมากนะครับเขาเรียกว่าใบทะลักออกมา ถ้าใบปริออกมาในปริมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะสามารถทำดอกหรือเป็นดอกได้หรือไม่นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับปีนี้นะครับในเรื่องของความชื้นสัมผัสยังไงก็มีความสำคัญนะครับในเรื่องของการชักนำดอกแต่ ความชื้นสัมผัสปีนี้มันสูงนะครับต้องมีการกักโศกนะครับณจุดนี้นะครับทางทีมงาน เขาได้กวาดโคนต้นไว้หมดแล้วนะครับนะฮะเปิดหน้าดินให้แห้งให้โปร่งนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วช่วงที่ผ่านมานะครับการให้น้ำจะเป็นการให้น้ำวันเว้นสองวันซึ่งมันมีความเครียดในตัวนะครับเพราะพื้นที่มันสูงนะครับจุดนี้จึงสามารถทำให้มูซันคิงเนี่ยนะครับ พัฒนาการเกิดฟอร์มตุ่มตาดอกได้นะครับผมอยากจะให้เห็นแบบนี้นะครับ ว่าฟอร์มตาดอกที่ที่ได้มาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งหลายท่านที่เป็นต้นสาวๆอยู่นะครับ เป็นต้นสาวๆอยู่มีโอกาสที่จะ เปลี่ยนจากตุ่มตาดอกนะครับไปเป็นตุ่มแขนงได้นะครับอยากจะให้ให้มองอย่างนี้ ผมมีอะไรชี้ไหมเนี่ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ อ่ามันไม่มีการอ่านี่ผมเจอแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ช่วงนี้นะครับมูซันคิงของเรานะครับอยู่ในระยะไหนนะครับแขนงยังไม่เก็บนะครับเห็นไหมฮะ
อันนี้ต้นกี่ปีได้ครับอาจารย์
ตรงนี้ต้นหกเข้าเจ็ดปีนะครับ นี่คือตุ่มตานะครับเป็นตาดอก เป็นตาดอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถซูมได้ไหมครับ เข้าโคนกิ่งใหญ่นะครับอ่าไล่ขึ้นไปฮะ ตรงนี้เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่จุดนะครับ
มาแล้วนะ
นี่คือมาละส่วนข้างบนเนี่ยชัดเจนนะครับ ขึ้นฟอร์มดอกชัดเจนนะครับ
อืมครับ
อ่าแล้วกิ่งนี้นะครับอ่าอีกกิ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ผมชี้ให้ดูเห็นไหมครับ นี่คือตุ่มตาดอกนะครับพัฒนาขึ้นมานะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ก็กำลังพัฒนา แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับอยู่ตาม ที่ผมชี้นะครับอยู่ตามท้องกิ่งนะครับ
กล้องมองไม่เห็นอาจารย์เพราะว่ามันย้อนแสง
มองไม่เห็น มันมันไกลมันไกล
ใช่ใช่
นะครับ จุดเนี้ยนะครับเรา ผมย้อนแสงอ่ะมาตรงนี้ นะ จุดนี้เราเจอปัญหานะครับพร้อมๆกันหลายหลายสวนก็คือหนึ่งนะครับหลังจากทำสารไปแล้วยอดทะลักไหลออกมานะครับเขาเรียกว่ารัดรัดใบอ่อนอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคมันอยู่ในปริมาณที่ไม่มากแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะในเรื่องของการทำสารเสร็จปุ๊บเราก็ให้น้ำเป็นปกติอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับให้เป็นปกตินะครับทุก ทุกแปลงนะครับทุกต้นทุกพื้นที่นะครับเหมือนกันหมดรักษาความชื้นเพื่อเร่งให้ใบแก่ไวแล้วนะครับปรากฏว่ากระทบกับอากาศช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นมูซันคิงไม่ว่าจะเป็นหมอนทองนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการกักโศกผลปรากฏว่ามีดอกพร้อมกันนะครับทีนี้ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ไฮไลท์มากทุกคนถามมาว่ายังไม่ถึงช่วงการกักโศกนะครับ ใบอยู่ในช่วงแก่อ่าบางทีก็ตันบ้างไม่ตันบ้างไอ้ที่ไม่ตันก็คือใบชุดทะลักออกมาเพิ่งกลางนะครับ จะสามารถ ส่งได้ไหมหรือจะกักโศกดีนะครับถ้าเป็นสไตล์ผมนะครับในแปลงนี้ผมจะให้มีการกักโศกหน้าดินเหมือนเดิมนะครับแล้วจะมีปัญหาในเรื่องดอกที่โผล่ออกมาไหมนะครับจุดนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของดอกที่โผล่ออกมานะครับเพราะเราจะต้อง ไปกระแทกน้ำนะครับเพิ่มน้ำเพื่อ ให้ดอกนะมีการพัฒนาพร้อมๆเพียงกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราส่งตอนนี้ สมมุตินะฮะผมส่งตอนนี้ในจุดที่เป็นตุ่มตาดอกอยู่ก็จะพัฒนาแต่ในจุดที่ยังไม่ออกในจุดที่เราเราต้องการเรียกดอกให้เข้าโคนกิ่งมันจะไม่เข้านะครับมันจะพัฒนาในจุดเดียวนะครับ
อ๋อมันก็จะได้ดอกแค่จำนวนนี้เลย
ใช่มันก็จะได้ดอกที่ปลายมันก็จะได้ดอกที่บนนะครับส่วนข้างล่างตรงกลางจะไม่เจอดอกเลยนะครับหรือถ้ามีก็จะกลายเป็นแขนงไปเพราะฉะนั้นนะครับจุดนี้ในเรื่องของการกักโศกยังมีความสำคัญอยู่นะครับแปลงนี้นะครับทั้งหมด
อ่าครับ
สามพัน ไร่ผมก็ยังให้ เข้าสู่กระบวนการกักโศกไม่มากนะครับ เอาพอตากหน้าดินให้แห้งอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ วันจุดนี้
ครับ
แล้วเราก็จะมาสตาร์ทในเรื่องของการให้น้ำนะครับแต่จะให้น้ำจุดนี้จะให้น้ำทุกวันไม่ได้เพราะมันชนมันชนกัน
อืม
รอบมันชนนะครับเพราะว่าพื้นที่มันกว้างนะครับจะให้น้ำวันเว้นวันจะอยู่ได้ประมาณนี้นะครับ ให้น้ำตั้งแต่ตีห้านะครับไปจบที่สี่ทุ่มนะฮะ
อืม
แปลงนะครับแปลงนี้นะครับไม่งั้น จะไม่ทันนะครับ
อาจารย์ครับแล้วก็ตอนหลังกักโศกเสร็จอะครับอาจารย์ให้น้ำยังไงครับ
ครับ หลังหลังกักโศกเสร็จแปลงนี้นะครับ
ครับ
แปลงนี้ผมก็จะให้อยู่อ่ะการให้น้ำสูงสุด
เดี๋ยวเดินไปทางนี้นะครับ
การให้น้ำสูงสุดในแปลงเนี่ยนะครับจะอยู่ที่สามสิบนาทีซึ่งไม่สามารถทำเกินนั้นได้เลย
หัวเท่าไหร่ครับอาจารย์
หัวอยู่ที่หัวสองร้อย
ครับ
นะครับหัวสองร้อย ถ้าให้น้ำเกินสามสิบนาทีการให้น้ำจะไปจบอยู่ที่เที่ยงคืน
อ๋อ
แล้วมันเริ่มสตาร์ทให้น้ำใหม่ที่ ที่ตีห้านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะมีการให้น้ำเพื่อเพื่อให้ปั๊มน้ำเพื่อให้ทีมให้น้ำเนี่ยนะครับมันทำงานได้ทุกวันแต่ ต้องมีช่องเว้น นะครับถ้าให้ทุกวันอย่างนี้โอ้โหไม่ไม่ได้หยุดกันนะครับแล้วก็ไม่มีช่วงพักแน่นอนแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือแปลงของของพื้นที่ตรงนี้มันถี่
อืม
ใบมันคุมกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นให้น้ำวันนี้ความชื้นสัมผัสก็ยังมีต่อเนื่องในอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นให้น้ำวันเว้นวันให้น้ำสามสิบนาทีคือปริมาณน้ำสูงสุดเพราะทุกหัวเนี่ยครับจะห่างกันสองเมตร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 นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความชื้นมันเต็มทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับอันนี้ในเรื่องของการให้น้ำในแปลงนี้นะครับ อ่ะทีนี้
อาจารย์ครับเราถ้าเกิดว่าเรา เราให้น้ำเยอะเกินไปอะมันมีผลไหมครับ
ครับ ให้น้ำเยอะเกินไป
ถ้าเกิดแฟนๆเขากลัวว่าเอ้ยเนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าอะมันจะมีผลอะไรหรือเปล่า
กลัวจะ
ใช่
ดอกกลัวกลัวจะมีตุ่มตาดอกพัฒนาไปเป็นตุ่มแขนงตุ่มใบใช่ไหมอ่ะ
ใบอะไรเออใบอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคในจุดเนี้ยเห็นไหมพอเข้ามาถึงจุดนี้เนี่ยมันก็ ย้อนกลับไปถึงในจุดที่ผมบอกว่าถ้า มีฟอร์มตาแล้วเราจะส่งเนี่ยโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นแขนงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
อืม
ค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำให้มันเนี่ยเข้าอยู่ในจุดเครียด ที่พร้อมเพรียงกันก่อนจุดเครียดอย่างสม่ำเสมอก่อนก็คือการกักโศกลด ลดไนโตรเจนนะครับสร้าง ซี เอ็น ratio ก็คือไฮโดรเจนมันน้อยที่สุดให้ไนโตรเจนมันน้อยที่สุดให้ C มันเยอะที่สุดนะครับโดยการเบรกน้ำ ชั่วคราวตากหน้าดินให้แห้งนะครับพอ N มันน้อยนะครับ C มันเยอะขึ้นนะครับจากนั้นเรามา boost ละนะมา boost เรื่องน้ำเรื่องความชื้นสัมผัสที่จะเป็นตัวชักนำให้ตุ่มตาดอกพัฒนานะครับอันนี้ไม่ซีเรียสละ
ไม่หมาย หมายถึงว่าหลังกักโศกครับมันจะมีน้ำเยอะเกินไปไหมครับ
ครับ หลังกักโศกมันจะมีน้ำเยอะเกินไปตอนที่เราสตาร์ทการให้น้ำใช่ไหม
ตอนตอนเริ่มอัดน้ำใช่
ชั่วโมงนั้นเราต้องการความชื้นสัมผัสชั่วโมงนั้นเราต้องการปริมาณน้ำเพื่อจะชักนำ ให้ตุ่มตาดอกหรือจุดเจริญเนี่ยพัฒนานะครับ แต่มันจะมาทั้งสองฝั่งนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งดอกไม่ว่าจะเป็นฝั่งยอดนอกทรงมันก็จะพัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์ที่สร้างดอกละการพัฒนาการเนี่ยดอกจะพัฒนาไวกว่า พัฒนาแบบก้าวกระโดดให้น้ำสองวันสามวันจะสังเกตเห็นชัดเจน
อ๋อไม่ต้องกลัวใบแล้วใช่ไหมช่วงนั้น
แต่ใบอาจจะถูกอากาศคุมอยู่
อ๋อครับอืม
นะครับเพราะอุณหภูมิระหว่างกลางวันกับกลางคืนมันมีความห่างกันมากชั่วโมงนี้นะครับกลางวันกับกลางคืนห่างห่างกันมากแล้วทำให้การพัฒนาการใบข้างนอกอ่ะช้ากว่าการพัฒนาการข้างในเพราะข้างในมีการคุมความชื้นสัมผัสนะครับโดยการให้น้ำอย่างที่เราบอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ช่วงนี้นะครับหลังจากนี้ไปผ่านการกักโศกนะช่วงนี้ผมผมเข้ามาจะให้กักโศกละนะครับถ้าภาพรวมมันโอเคได้แต่ภาพรวมยังไม่ได้บางแปลงอาจจะต้องฟรีก่อนนะครับปล่อยไปเป็นปกติก่อนนะครับว่ากันเป็นแปลงๆเนี่ยข้อข้อยากข้อง่ายแล้วก็ข้อ
อืม
ต้องระวังที่สุดก็คือการจัดการแปลงใหญ่ๆนะครับ
อืม
มันไม่ยากสำหรับการทำทุเรียนแต่มันยากในเรื่องของการ control นะครับยากในเรื่องของการทำความเข้าใจแต่ละแปลงแต่ละจุดแต่ละโซนพื้นที่มันไม่เหมือนกันอย่างหัวน้ำหัวนี้มีทั้งแปลงสูงสุดมีทั้งแปลงต่ำสุดความชื้นสัมผัสข้างล่างหนักจัดข้างบนแห้งข้างบนดอกมาข้างล่างยังไม่มาอันเนี้ยมันจะยากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นทีมให้น้ำเนี่ยต้องเข้าใจและต้องมาคุยกันอย่างใกล้ชิดว่าในแปลงนั้นๆนะครับโซนไหนเป็นยังไงบ้าง
อืม
ถ้าโซนนี้นะครับ ดอกออกข้างบนนะครับข้างล่างไม่ออกก็ อุดหัวไว้ได้นะครับมันมีวาล์วปิดเปิดอยู่นะครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
คอยคุมเป็นเป็นโซนๆเอาเนาะอาจารย์เนาะ
ว่ากันเป็นโซนๆอ่าวันนี้ให้น้ำนะข้างล่างอาจจะต้องปิดอาจจะต้องปิดไปสามวันนะครับ
อืม
แล้วไปเปิดเพราะให้น้ำวันเว้นวันไงวันนี้ให้น้ำข้างบนได้ข้างล่างปิด เว้นหนึ่งวันนะครับเป็นสองละนะครับอีกวันมาให้ข้างบนให้ข้างล่างถึงให้ตามนะครับไม่ฉะนั้นแล้วก็บริหารกันไม่รอดนะครับข้างล่างอาจจะไม่ได้ดอกเลยนะครับ
อาจารย์ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า เราอัดน้ำขึ้นไปอ่ะ
ครับ
เอ้ยเออไม่ใช่เรากักโศกอ่ะ
ครับ
เขากลัวว่าดอกที่ออกตอนเนี้ยเขาจะเสียไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อในช่วงกักโศกอ่ะสมมติว่าตอนนี้มีดอกอย่างที่เราเห็นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ช่วงเนี้ย
แล้วเราแล้วเรากักโศกถูกไหม
เขาเสียดายอะอาจารย์ขึ้นมายี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
อ่า กักโศกไปแล้วความชื้น
ไม่ไม่ยังยัง
ไม่พอแล้วมันจะหดไปใช่ไหม
ยัง ยังไม่ทันกักโศกเลยดอกมา
ดอกมา
แล้วถ้าเกิดเรากักโศกดอกพวกเนี้ยจะฝ่อเขากลัวจะเสียหายตรงนั้น
ครับ อ่า โอกาสที่จะฝ่อเนี่ยมีมาก
ครับ
ขนาดไหนเอางี้ดีกว่า
ครับ
โอกาสที่จะฝ่อเนี่ยนะครับ มันมีไม่มาก
อืม
แต่มันจะมีโอกาสได้ดอกอะน้อย
อืม
คือมันจะมีเฉพาะจุดที่มันโผล่ออกมานะครับ
อ๋อครับ
ในเรื่องของการฝ่อเนี่ยมันก็แค่ชะงัก ไม่พัฒนาต่อแค่นิ่งรอการส่งจากน้ำเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือทำให้เกิดความเครียดภาพรวมนะครับดอกจะ เวลากระแทกน้ำแล้วดอกจะไล่เข้าไปข้างในนะครับแล้วออกพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นไอ้อยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะไปก่อนเราสามารถตบตีออกก่อนได้ถ้าปริมาณมันไม่มากพอนะครับ
อืม อืม
ให้ดอกมันออกพร้อมๆกันเราจะได้มีโอกาสเลือกชุดดอกที่มันบานพร้อมๆกันได้มากนะครับในสวนแล้วจะจัดการง่ายในเรื่องของน้ำในเรื่องของยูกยาฮอร์โมนอะไรต่างๆนะครับจะง่ายขึ้นนะครับ
กักโศกเป็นปกติแล้วก็ค่อยไปอัดน้ำดีกว่า
ใช่
ตามสรุป
แต่ปีนี้ครับพึงระวังไว้ว่าการกักโศกนั้นไม่ได้กักโศกจนกระทั่งว่ามันมันเครียดตึงมากจริงๆนะครับเป็นการกักโศก
ครับ อืม
ให้หน้าดินแห้ง
แบบ แบบโบราณแบบนี้อาจารย์ครับ
แบบโบราณแต่ไม่ตึงเกินไปเอางี้ดีกว่าถ้าตึงเกินไปเวลากระแทกน้ำลงไปใบจะร่วงค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อ่าครับ มันมันจะซุดก่อนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับอ่านอกจากมูซันคิงนะครับที่ที่ทำก็จะมีแปลงหมอนนะครับแปลงหมอนที่ที่อยู่ใกล้กันเห็นไหมฮะมันจะมี ใบที่แก่ตันพร้อมนะครับใบที่แก่ตันพร้อมแล้วก็จะมีชุดใบที่ทะลักออกมาก็คืออ่า
โอ้นี่ไงแบก
ใบมันหลุดออกมามันรัดใบอ่อนนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าภาพรวมเนี่ยมันยังอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับณจุดนี้ยังมีฟอร์มตาดอกให้เห็นนะครับ ยังมีฟอร์มไข่ปลาให้เห็นนะฮะแต่เรายังไม่ไม่ได้ทำการกักโศกนะครับ ข้างบนก็จะมีฟอร์มไข่ปลาขาวๆนะครับประปรายนะครับเป็นสัญญาณที่ที่ดีนะครับเป็นสัญญาณที่ดีอะอย่างในจุดนี้นะครับ อย่างในจุดนี้นะครับใกล้ๆนะครับเห็นไหมฮะก็จะมีฟอร์ม มีฟอร์มให้เห็น นะครับ
อืมครับ
อ่าอย่างจุดนี้นะครับเห็นไหมฮะ
โอ้
ก็ยังมีฟอร์มให้เห็นก็เป็นสัญญาณที่ที่ดีแต่ก็ยังไม่
หลาย
ไม่พร้อมนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องก้าวเข้าสู่ในกระบวนการตากหน้าดินหรือกักโศกนะครับแบบไม่ต้องหนักจริงนะครับ
ครับ
แล้วค่อยมากระแทกน้ำให้ได้ดอกพร้อมๆกันนะครับ
โอเค
โอเคครับในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมูซันคิงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหมอนทั้งมีดอก
ครับ
ยังไม่ผ่านการกักโศกนะมีดอกมาจะทำยังไงนะครับผมได้แนะนำไปแล้วว่าถ้ามีดอกมายังไม่ถึงช่วงกักโศกนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีให้ดีใจไว้ก่อนเราต้องมีการตากหน้าดินกักโศกบ้างนะครับนิดหน่อยก็ยังดีนะครับแล้วเราก็มาให้น้ำนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับความชื้นอย่างที่ว่ามาเนี่ยจะเป็นตัวชักนำให้ดอกพัฒนาดี เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของชุดบำรุงดอกถ้าเรายังไม่ขึ้นน้ำ ที่จะสามารถให้หน้าดอกมีความชื้นได้ความชื้นสัมผัสเรายังไม่ได้นะครับชุดเปิดตาดอกทั้งหลายเว้นไว้ก่อนไม่เช่นนั้นนะครับความชื้นไม่มีชุดนี้จะทำให้หน้าดอกแดงได้นะครับ เรื่องสำคัญก็คือให้น้ำไปเป็นที่น่าพอใจสักวันสองวันแล้วค่อยใช้ชุดเปิดตาดอกหรือชุดบำรุงดอกอันนี้จะดีมากนะครับ ฝากไว้เรื่องนี้สำคัญมากนะโอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปมาเจอกันในเรื่องของดอกจริงๆนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ประเมินใบประเมินช่วงเวลาก่อนการกักโศกนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ